กฏแห่งกรรม เรื่อง หลงโลกมั่นคงในวิถีธรรม คำว่าโลกกับคำว่าธรรมะเป็นคำสองคำที่หลายๆคนเข้าใจกันว่ามันตรงกันข้ามกัน ที่จริงสิ่งที่ตรงข้ามกับธรรมะก็คืออธรรมไม่ใช่โลก แต่มีบางคนมักจะเข้าใจว่ามันตรงข้ามกัน บางทีก็มีการจำกัดกำหนดว่าพระเป็นเรื่องของธรรมะ ส่วนโยมหรือว่าฆราวาสเป็นเรื่องของทางโลก บางทีเราพูดว่าชีวิตทางโลกก็หมายถึงชีวิตของฆราวาส ส่วนชีวิตทางธรรมะก็หมายถึงพระภิกษุ ที่จริงไม่ได้แยกกันอย่างนั้น แล้วผู้คนที่ยังเข้าใจว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องของธรรมะไม่เกี่ยวกับเรื่องทางโลกอันนี้ก็ไม่ใช่อีกเพราะว่าพระพุทธองค์ไม่ได้สอนแต่เพียงแต่การพ้นทุกข์เท่านั้นพระองค์ยังสอนถึงเรื่องของการมีความสุขแบบชาวโลก หรือที่เรียกว่าเป็นความสุขแบบโลกโลกก็ได้ เช่นมีคำสอนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องการหาเลี้ยงชีพโดยชอบอย่างเช่นการค้าขายค้าขายอย่างไรจึงประสบความสำเร็จหรือว่าธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของการมีอายุยืนแม้กระทั่งคำสอนที่เกี่ยวกับการลดความอ้วน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนอย่างที่เคยตรัสสอนกับพระเจ้าปเสนทิโกศล เพราะว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงมีน้ำหนักตัวมากจะนั่งก็อึดอัดจะเดินก็ลำบากพระพุทธองค์ก็เลยสอนให้มีสติอยู่กับการเสวยตรัสสอนว่าผู้ที่มีสติในการกินอาหารเวทนาย่อมมีน้อยแล้วก็มีอายุยืนยาว พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงชอบแต่กลัวที่ตนนั้นจะหลงลืมหรือกลัวว่าจะเพลิดเพลินกับการเสวยอาหารก็เลยให้มหาดเล็กคอยท่องภาษิตนี้ไว้ทุกครั้งที่พระองค์เสวยพระกยาหาร ทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลไม่เพลิดเพลินกับการเสวย แม้อาหารนั้นจะมีรสอร่อยปรากฏน้ำหนักตัวของพระองค์ก็ลดลงเรื่อยๆจนเดินเหินได้สบายคล่องแคล่วลุกนั่งก็สบายเป็นปกติ ภายหลังก็ได้เสด็จไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ทรงตรัสสรรเสริญว่าคำสอนของพระพุทธองค์เป็นประโยชน์ทั้งทางโลกทั้งโลกในที่นี้คือโลกในปัจจุบัน แล้วก็เป็นประโยชน์ในทางธรรมหมายถึงโลกในเบื้องหน้าอีกด้วย เพราะฉะนั้น เรื่องทางโลกนั้นไม่ได้แยกขาดออกจากเรื่องของทางธรรม แม้จะเป็นฆราวาสหรือว่าคฤหัสถ์ก็ไม่ใช่แปลว่าจะต้องอยู่กับเรื่องทางโลกล้วนๆ ที่จริงก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมะได้ อย่างที่ท่านหลวงพ่อพุทธทาสได้กล่าวอยู่เสมอๆว่า การทำงานคือการปฏิบัติธรรมะ ทำงานในที่นี้หมายถึงเรื่องทางโลก ฉะนั้นเวลาที่เราทำงาน แม้จะประกอบอาชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางโลก แต่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมะได้ เช่น เจริญสติทำความรู้สึกตัว หรือว่าทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อย่างไรก็ตามก็มีความแตกต่างกันระหว่างวิถีทางโลกกับวิถีทางธรรม โดยวิถีทางโลกที่เขานิยมปฏิบัติกัน หรือเป็นความเชื่อ ซึ่งก็ควรจะเข้าใจด้วยว่า แตกต่างจากวิถีทางธรรมอย่างไร เช่น ทางโลกเขาสอนกัน หรือที่เขาปฏิบัติกันคือว่า ถ้าแรงมาก็แรงไป ใครเขาด่าว่ามาเราก็ต้องด่าต่อไป ใครเขามาแกล้งเราก็ต้องโต้ตอบกลับไป เรียกว่าเป็นการจองเวร แต่ทางธรรมะท่านสอนว่า กับคนที่โกรธเกรี้ยวหรือว่าทำความรุนแรงกับเรานั้น เราพึงใช้ความเมตตา ใครเขาโกรธมาเราก็ไม่โกรธกลับไป แต่ใช้ความไม่โกรธคุมตนเอง อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ อันนี้มันสวนทางกับวิถีทางโลกที่เขาปฏิบัติกัน บางทีพ่อแม่เองก็สอนลูกๆ เวลาลูกถูกแกล้งบ้าง ก็บอกว่าให้ด่ากลับไปสิ หรือให้สู้กับมันไปเลย อันนั้นเป็นวิถีทางโลก แต่ทางธรรมะไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเขาแรงมา เราก็แรงกลับไป เขาด่ามาเราก็จะต้องด่ากลับไป แพ้ไม่ได้ ในทางธรรมะเขาจะกราดเกรี้ยวอย่างไร เราก็จะไม่ใช้ความรุนแรงตอบโต้ พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า ผู้ใดโกรธตอบคนที่โกรธอยู่แล้ว ผู้นั้นถือว่าแย่กว่าเลวกว่าคนที่ด่าว่าเราเสียอีก บางทีท่านก็ตรัสว่า ถ้าโกรธตอบคนที่โกรธเราด่าว่าเรา ก็เท่ากับว่าเราได้ทำลายประโยชน์ทั้งสองประการ คือประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน อันนี้ก็มีพุทธจริยา แล้วก็คำสอนมากมายที่เตือนไม่ให้ใช้วิถีทางแบบชาวโลก ในเรื่องของความสุขก็เหมือนกัน ทางโลกก็บอกว่าต้องมีให้มากๆ จึงจะมีความสุข หรือว่าสุขเกิดจากการมีการได้ รวมทั้งการเสพ อยากจะมีความสุขก็ต้องมีเงินเยอะๆ หรือว่ามีกินมีใช้มากๆ ต้องกินดื่มเที่ยวเล่นใช้จ่าย เดี๋ยวนี้เวลาใครอยากจะมีความสุข ก็คิดถึงเรื่องการกิน การดื่ม การเล่น การเที่ยว แล้วก็การใช้จ่าย แต่ว่าทางธรรม ความสุขเกิดจากการละ ไม่ใช่การมี การได้ ยิ่งรู้จักละเท่าไหร่ ละในที่นี้ไม่ใช่แค่สละเงินทอง แต่หมายถึงการละความยึดมั่นถือมั่นอีกด้วย ทางโลกนั้นต้องมีให้มากๆเข้าไว้แต่ทางธรรมมีแต่จะสละด้วยการให้ เพื่อให้ใจไม่ไปยึดติดถือมั่นในทรัพย์สินต่างๆในสิ่งเสพต่างๆเพราะถ้ายิ่งยึดติดถือมั่นเท่าไหร่ก็ยิ่งมีทุกข์มากเท่านั้น ในทางโลกก็เน้นเรื่องการเห็นแก่ตัว ต้องเอาตัวเองเป็นใหญ่ เขาจะสอนเรื่องความเห็นแก่ตัวให้เอาให้มีมากๆมากกว่าคนอื่นๆเด่นกว่าคนอื่น ในทางธรรมะนั้นท่านให้เน้นเรื่องของการลดละตัวตน ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน มีน้อยเท่าไหร่ก็จะมีความสุขมากเท่านั้น หรือว่าบางทีท่านก็สอนให้นึกถึงผู้อื่นอีกด้วย อย่างหลวงพ่อท่านพุทธทาสเคยสอนไว้ว่าศาสนาพุทธเรานั้น หัวข้อหลักใจความก็คือการรักผู้อื่นแต่จะรักผู้อื่นได้ต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็นเสียก่อนซึ่งมันต่างกัน ทางโลกต้องคิดถึงตัวเองมากๆ แต่ในทางธรรมนั้นต้องนึกถึงคนอื่นให้มากๆเพราะสุดท้ายพอเรานึกถึงคนอื่นมากๆความทุกข์ของเราก็จะเล็กลงหรือบางทีก็ลืมความทุกข์ของเราไปเลย แล้วยิ่งอยากให้ผู้อื่นมีความสุขเท่าไหร่เข้าไปช่วยเขาเราก็จะมีความสุขด้วยแล้ว สละเงินสละเวลาให้เขามีความสุข สุดท้ายเราเองนั่นแหละที่มีความสุขมากแต่คนที่เห็นแก่ตัวนั้นมักจะหาความสุขได้ยาก แม้จะมีอะไรต่อมีอะไรมากเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใจ ยังอยากที่จะได้มาอีกเรื่อยๆไม่รู้จักพอแล้วจะมีความสุขได้อย่างไร ในทางโลกก็แสวงหาชื่อเสียงเดี๋ยวนี้ผู้คนมีคำพูดที่ว่าหิวแสงกันมากมายอยากที่จะเด่นดังแล้วก็เรียกร้องอยากที่จะได้เครดิตอยากที่จะให้คนยอมรับสรรเสริญ ยิ่งเดี๋ยวนี้มีโซเชียลมีเดียด้วยก็อยากที่จะให้คนนั้นกดไลค์กดแชร์กดโพสต์อยากที่ให้มียอดวิวมากๆเพราะรู้สึกว่า จะทำให้ตัวเองนั้นมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในสังคม เดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์กัน ถามคนรุ่นใหม่จำนวนมากอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์เพราะรู้สึกว่าดังแล้วก็มีความร่ำรวยเร็วเป็นอย่างนี้กันทั่วโลกโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เคยทราบจากบริษัทหนึ่งที่เขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ในเมืองไทย ถามว่ามีจำนวนเท่าไหร่เขาบอกว่ามีทั้งหมดก็ประมาณเก้าล้านกว่าคนในเมืองไทยที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นี้เขาอยากเป็นกันมากเพราะดังเร็ว เวลาทำอะไรก็อยากให้ได้เครดิต อย่างเวลาดูหนังพอเห็นหนังจบแล้วเขาจะมีการเอาชื่อคนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างหนังเรื่องนั้นๆมีรายชื่อมากมายไปหมดใครทำอะไรก็ต้องมีชื่ออยู่ในรายชื่อเครดิตนั้น ในทางธรรมะจะไม่อ้างเครดิตขณะที่ทางโลกเขาหิวแสงกัน แต่ในทางธรรมไม่แสวงหาชื่อเสียงเวลาทำบุญไม่ต้องลงชื่อก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ มีคนเอาวิธีทางโลกมาใช้กับวิธีทางธรรม เวลาจะทำบุญเวลาจะเป็นเจ้าภาพพระป่าเจ้าภาพกฐินต้องขอมีชื่อหรือว่าขอการยอมรับต้องมีการถ่ายรูปโพสต์บ้างขึ้นเฟซบุ๊กบ้างอย่างนู้นอย่างนี้อันนี้หลายๆคนไม่รู้ว่ามันไม่ใช่วิถีทางธรรม วิถีทางธรรมเขามีแต่จะไม่อวดอ้างไม่แสดงไม่โชว์เพราะอะไรเพราะว่าต้องการลดอัตตาตัวตนหรือว่าไม่ให้ตัวกูมันเข้ามามีอำนาจเหนือจิตใจของตน บางคนแม้จะอยู่ในวิถีทางธรรมแต่ก็ยังเอาวิถีทางโลกมาใช้โดยไม่รู้ตัวเพราะเห็นใครๆเขาทำกัน มาปฏิบัติธรรมะก็ยังหิวแสงอยากเป็นที่ยอมรับมีการถ่ายรูปสารพัดต้องการเครดิตทำอะไรก็อยากได้เครดิตอันนั้นทางโลกก็ใช่ แต่ว่าทางธรรมะไม่ใช่ไม่ต้องมีการอ้างชื่อเอ่ยชื่อก็ได้ ดารานักแสดงต่างๆเวลาที่เขาจะแสดงหนัง เขาจะต้องทำสัญญาเลยว่าชื่อของเขาจะต้องปรากฏอยู่ในไตเติ้ล ตัวหนังสือขนาดเท่าไหร่นานเท่าไหร่เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวต้องการมีเครดิต แต่ว่าในทางธรรมไม่เอาถ้าเป็นทางธรรมที่มุ่งลดละตัวตน ไม่แสวงหาชื่อเสียงการยอมรับจะไม่สนใจเรื่องเรตติ้งต่างๆเหล่านี้ ไม่สนใจยอดวิวยอดไลค์แม้ว่ากิเลสจะปรารถนาก็ตามที สิ่งที่แตกต่างอีกประการหนึ่ง ระหว่างวิถีทางโลกกับวิถีทางธรรมคือวิถีทางโลกอะไรที่ถูกใจก็ถือว่าดีอะไรที่ไม่ถูกใจก็ถือว่าไม่ดีอะไรที่ถูกใจก็เช่นได้โชคได้ลาภก็ถือว่าดี กินอาหารอร่อยถูกใจก็ถือว่าดีประสบความสำเร็จอันนี้ก็ถือว่าดี หรือว่ามีความสบายสะดวกก็ถือว่าดี แต่ในทางธรรมจะดีหรือไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ว่าถูกใจเราหรือเปล่าแต่อยู่ที่ว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร ได้โชคได้ลาภแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับมันไม่ถูกเกิดหลงเพลิดเพลินยินดีจนลืมเนื้อลืมตัวแบบนี้ก็ไม่ดี บางคนกินอาหารอร่อยแต่ว่าเพลิดเพลินกับการกินจนไม่รู้จักประมาณในการบริโภคแบบนี้ไม่ดี ประสบความสำเร็จแต่ว่าเพลิดเพลินกับความสำเร็จจนประมาทไม่เรียนรู้ที่จะพัฒนาตนอยู่เสมอ หรือว่าบางทีสำเร็จแล้วก็ไปยกตนข่มท่าน อันนี้ไม่ดี หรือว่าถ้าสบายแล้วก็ประมาทไม่กระตือรือร้นในการทำความเพียรต่อหรือการฝึกฝนตนเอง อย่างนี้เรียกว่าไม่ดี ในทางตรงข้าม สิ่งที่ไม่ดีในสายตาชาวโลกเช่นความเจ็บป่วยแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับมันแล้วอย่างถูกต้องหรือเกี่ยวข้องกับมันอย่างชาญฉลาด ความเจ็บป่วยนั้นที่เข้ามาเรียกว่ามาสอนเราว่าอะไรอะไรก็ไม่เที่ยงนะ หรือทำให้ไม่ประมาทกับชีวิต เร่งทำความดี ยิ่งเจ็บยิ่งป่วยก็ยิ่งต้องทำความดีความเพียรในการปฏิบัติธรรมะ หรือในการดูแลลูกๆดูแลพ่อแม่อย่างนี้ถือว่าดี หรือว่าประสบความล้มเหลว ทางโลกเรียกว่าไม่ดีแต่ในทางธรรมถ้ามันทำให้เกิดการเรียนรู้เราก็ทำผิดทำพลาดตรงไหนอย่างไรแล้วก็ปรับปรุงตัวตนเองไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จในทางโลกเท่านั้นแต่ยังช่วยทำให้ได้เห็นว่าอะไรๆก็ไม่เที่ยง เพราะว่าเคยสำเร็จมาก่อนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ล้มเหลวหรือว่าบางทีก็ได้เห็นว่า ตอนที่สำเร็จนั้นก็มีผู้คนชื่นชมสรรเสริญ แต่พอล้มเหลวก็มีคนตำหนิหรือว่าตีตัวจากไป หลายๆคนก็เห็นความจริงของโลกจากความล้มเหลวนี่แหละ พอล้มเหลวแล้วใครๆก็ตีตัวจาก ชี้ให้เห็นเลยว่าของพวกนี้การมีบริษัทบริวารนั้น การมีคนแซ่ซ้องสรรเสริญนั้นมันเป็นของชั่วครั้งชั่วคราว หรือความยากลำบากก็เหมือนกันในทางโลกก็ถือว่าไม่ดี แต่ในทางธรรมอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เกิดความอดทนหรือว่าเป็นเครื่องฝึกให้รู้จักการหาประโยชน์จากความที่ทุกข์ยากลำบากนั้นๆได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนว่าผู้มีปัญญาแม้ประสบความทุกข์ก็ยังหาความสุขพบ อย่างพระภิกษุทั่วๆไปก็มีชีวิตที่ไม่สะดวกสบายเท่าไรนักแต่ว่าช่วยทำให้ท่านได้เข้าถึงความสุขภายในความสุขที่ไม่อ้างอิงวัตถุ ถ้าเข้าถึงความสุขจากภายในได้ แม้มีแค่บริขารแปดประการจิตใจก็มีความสุขได้ ไม่เกี่ยวข้องกับเพศต่างๆแต่ก็ยังมีความสุขได้เพราะว่าได้เข้าถึงความสุขจากความสงบก็อาศัยความลำบากเป็นเครื่องเตือนใจหรือเป็นเครื่องฝึกใจนั่นแหละ ในทางโลกถ้ามีความสงบ ไม่มีสิ่งรบกวนถือว่าเป็นของดีแต่ถ้ามีสิ่งรบกวน มีเสียงรบกวนเมื่อไหร่ก็ถือว่าไม่ดี แต่ในทางธรรมมันก็ไม่แน่เพราะว่าสิ่งที่รบกวนเสียงดังจะมารบกวนเราก็ต่อเมื่อเราวางใจไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่าเราไปมองว่ามันคือเสียงรบกวนเราก็มีทุกข์ แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่มาฝึกให้ใจเราก็กลายเป็นประโยชน์ เวลาปฏิบัติธรรมะหลายๆคนเอาความคิดหรือว่าความรู้สึกในทางโลกมาใช้กับการปฏิบัติธรรมมีอารมณ์ที่พอใจเมื่อไหร่ถึงจะเรียกว่าดี อารมณ์ที่พอใจก็เช่นความสงบความสบายถือว่าดีแต่พอมีความคิดหรือว่ามีอารมณ์เช่นความหงุดหงิดความไม่พอใจถือว่าไม่ดี แต่ในทางธรรมจะดีหรือไม่นั้นอยู่ที่ว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไรถ้าเรารู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ ความคิดที่ออกมามากที่เราเรียกว่าความฟุ้งซ่าน หรือว่าความหงุดหงิดมันกลายเป็นดีได้เพราะว่าได้อาศัยสิ่งเหล่านี้และเป็นเครื่องฝึกสตินี่คือเหตุผลที่หลวงพ่อเทียน ท่านไม่ให้ไปห้ามความคิดท่านบอกว่ายิ่งคิดก็ยิ่งรู้ปล่อยให้มันคิดไปเลยแต่ว่าสำหรับหลายๆคนพอปล่อยให้คิดก็ใจลอยแต่ว่าในการปฏิบัติการที่มีความคิดมันเป็นแบบฝึกหัดให้สติได้เติบโต เพราะว่าพอหลงแล้วแค่รู้ว่าหลงก็ถือว่าดี หลงมันไม่ใช่จะแย่ถ้าเรารู้ว่าหลงแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นของดี โกรธก็เช่นกันโกรธไม่ใช่ว่าจะแย่ถ้าโกรธแล้วรู้ว่าโกรธนั่นดี ในทางตรงข้ามสงบแต่ว่าไม่รู้ว่าสงบกลับเพลิดเพลินเคลิ้มไปกับความสงบถือว่าไม่ดี เวลาที่ยุงกัดแมลงตอม ในทางโลกถือว่าไม่ดีต้องกำจัดแต่ในทางธรรม อาจจะดีก็ได้ถ้ายุงกัดแล้วเราได้มาดูจิตดูใจ เวลาแมลงมาตอมเห็นอาการของใจเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง เห็นความวิตกกังวลเห็นความไม่พอใจไหมถ้าเห็นก็ถือว่าดี หรือว่าเวลามันกัดแล้วเกิดความหงุดหงิดเกิดความไม่พอใจเกิดความกังวล ถ้าเห็นอารมณ์พวกนี้ถือว่าดีเพราะว่าทำให้สติว่องไว แต่ถ้าเกิดไม่มียุงมารบกวนเลยสบายอยู่ในห้องแอร์ บางทีไม่เห็นไม่ได้เรียนรู้ เวลามันเกิดความทุกข์เกิดความหงุดหงิดไม่รู้เท่าทันเพราะอะไรเพราะไม่ค่อยได้ฝึกเวลามันเกิดขึ้นมาจริงๆหลวงพ่อคำเขียนเคยพูดอยู่เสมอว่าเราต้องรู้จักเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นความไม่ทุกข์เปลี่ยนความหลงให้เป็นความไม่หลง เปลี่ยนโกรธให้เป็นความไม่โกรธเราจะเปลี่ยนได้อย่างไรถ้าหากว่าไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นไม่มีความหลงเกิดขึ้น ไม่มีความโกรธเกิดขึ้น มันคิดเอาไม่ได้ต้องให้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว ของพวกนี้แหละบางอย่างก็มีความไม่สะดวกสบาย มันเป็นตัวกระตุ้น เช่นเวลายุงกัดมดกัด มันก็มีความหงุดหงิดทำให้เกิดเป็นความโกรธเกิดเป็นความหลง เราก็จะได้เรียนรู้ เช่นเดียวกันกับความทุกข์ ในทางโลกถือว่าไม่ชอบทางโลกพยายามเลี่ยงความทุกข์หนีความทุกข์แต่ในทางธรรมมันไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเสมอไป ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้ามีความทุกข์แล้วรู้จักความทุกข์นั้นถือว่าดี เพราะฉะนั้นอริยสัจสี่ข้อแรกอย่างที่เรารู้กันคือเรื่องของทุกข์ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าควรปฏิบัติต่อความทุกข์อย่างไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนให้รู้ความทุกข์เมื่อรู้ทุกข์เกิดขึ้นก็ให้รู้ทุกข์เราจะรู้ทุกข์ได้ก็ต้องมีทุกข์เกิดขึ้น รู้ทุกข์แล้วก็เห็นทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์ส่วนใหญ่พอมีทุกข์เกิดขึ้นแล้วเกี่ยวข้องไม่ถูกมันก็เลยเป็นทุกข์ไปแต่ว่าถ้าเกี่ยวข้องถูกคือขยันรู้หมั่นรู้หรือว่าเห็นทุกข์ อันนี้ก็ทำให้เกิดปัญญาขึ้นมาได้ นี่คือวิถีทางธรรมที่เราต้องเข้าใจเพราะบ่อยครั้งแม้เราปฏิบัติธรรมะแต่เอาวิถีทางโลกมาใช้แสวงหาสิ่งที่ถูกใจอะไรที่ทำให้สบายก็ถือว่าดีอะไรที่ทำให้ไม่สบายไม่ถูกใจถือว่าไม่ดี แต่ว่าในทางธรรมะจะดีหรือไม่ดีนั้นมันอยู่ที่ว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร สุขอาจจะไม่ดีก็ได้ถ้าเกิดหลง ทุกข์อาจจะดีก็ได้ถ้าเกิดรู้ทุกข์หรือว่ารู้เท่าทันอารมณ์ที่ทำให้เป็นทุกข์ ฉะนั้นเวลาปฏิบัติธรรมะต้องหมั่นสังเกตว่าเราเอาวิถีทางโลกมาใช้ในการปฏิบัติหรือเปล่า เพราะถ้าเอาวิถีทางโลกมาใช้กับการปฏิบัติก็จะแสวงหาแต่สิ่งที่ถูกใจสิ่งที่พอใจสงบดี แต่ถ้าไม่สงบนี่ไม่ดี แต่ที่จริงแล้วไม่สงบมันก็อาจจะดีได้ถ้าใช้ให้เป็น เช่นเดียวกันคำชมในทางโลกถือว่าดีแต่ในทางธรรมอาจจะไม่ดีก็ได้ ถ้าทำให้เรานั้นประมาทในทางตรงข้ามคำต่อว่าด่าทออาจจะดีก็ได้ถ้ารู้จักใช้เอามาเป็นเครื่องฝึกใจให้ลดละความยึดมั่นถือมั่นลดละความยึดมั่นในหน้าตาตัวตน หรือมีสติรู้ทันความไม่พอใจที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่างวิถีโลกและวิถีธรรม และถ้าเราเห็นว่าวิถีธรรมมันดีก็อย่าลืมอย่าเผลอเอาวิถีโลกมาใช้กับวิถีธรรมจนกระทั่งทำให้เสียหลักไปนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ